เฝ้าน้องนะครับ เลี้ยงน้องช่วย
เอ้ยไปจังไหนนั่นล่ะเขาเจ้าถ่ายคลิปเร็วๆๆเขาเจ้าถ่ายคลิปอยู่
เลี้ยงน้องช่วยเหรอลูก เลี้ยงน้องช่วยเหรอ
แมนมาเลี้ยงซอยพี่เลี้ยง
อันนี้เลี้ยงน้องช่วยนะ
เอ้ยดำมาดูดนมแล้วดำเร็วๆมาดูดนมแล้ว มาเดี๋ยวนี้ตายตัวทำไม
นมมึงยังบ่ปงอยู่ เลี้ยงน้องช่วย โอ้เป็นพี่เลี้ยงเหรอสากเป็นพี่เลี้ยงโอ้ สากเป็นพี่เลี้ยงนะ
ถ่ายคลิปอยู่เอากันหน้ามา
กูอยากเป็นพ่อเลี้ยงอยู่แต่กูเลี้ยงไม่ได้ เฮ้ยเซ็งเว้ย เข้าไปกับบ่ได้เอ้ยขั้น เป็นพี่เลี้ยงนะครับเวลาดึกก็มาดูน้องๆนะครับข้าวสารครับเป็นการเป็นงานนะครับผม ตอนนี้ข้าวสวยให้ข้าวสากเข้าใกล้ได้ แต่ข้าวเจ้าเซโนครับ บ้ากับไปเรียนอีกเครื่องล่ะ ตัวที่ใหม่มืออื่น คุณแม่ครับขอถามอุ๊ยเหยียบเงี้ยวขอสอบถามคุณแม่นะครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
กำลังดีเราลูกกำลังดูดนม กำลังสินอน
นี่ อันนี้เป็นพี่เลี้ยงทำความสะอาดให้นะครับ ทำความสะอาดเด็กๆให้ให้ดำฟังเสียงดูดนมดูครับลองฟังเสียงดูดนมดูนะครับ นี่คือดูดแห้งแต่ลูก ทำไมดูดแรงจังเลยอ่ะแม่ก็เจ็บตัวกันมีแขวแม่จะเจ็บไหมนี่
จะดูดแห้งไหมล่ะ
โหทำไมตัวนี้นอนตัวเดียวมากินนมแล้วลูกมากินนมเร็วมากินนมข้าวสากเร็วสากให้ลูกให้น้องกินนมหน่อยเร็วมาอืมกินนมเร็ว ดูแลน้องอ่ะ สากดูแลน้องพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง พี่เลี้ยง หลับแล้ว ตอนนี้เป็นพี่เลี้ยงให้น้องนะ
อย่ามาไก่นะอย่ามาไก่เดี๋ยวมากินนมไปแล้ว
ขาหนีบน้องทำไมลูก ขาหนีบคอ
หนีบข้อบ่ ออกไปทำไม
เสียงข้าวสากนี่มันก็สวยเลยเนาะ ดึกๆไม่ดำคอตกเลย อืม โอ้เลี้ยงน้องเหรอลูก ข้าเจ้าข้าเจ้าไม่มาเลี้ยงน้องเหรอ เจ้าไม่มาเลี้ยงน้องเหรอ เอามองอะไรลูก เจ้ามาเลี้ยงน้องเร็ว เจ้ามาเลี้ยงน้องเร็ว
อ้ามากินนมแล้วมากินนมแล้วมากินนมแล้ว
โอ้ยได้นี่เนาะ เอาตีน <laughs> ตีนยัน ตีนพี่เลี้ยงนะครับ อันนี้คือพี่เลี้ยงที่มาเลี้ยงช่วยเขาสวยนะครับ พี่เลี้ยงที่มาเลี้ยงช่วยเขาสวย แล้วก็เจ้าล่ะก็เจ้าไม่ไปเลี้ยงช่วยเหรอเจ้าไปเลี้ยงช่วยสิ เจ้าไปเลี้ยงช่วยเขาสากนะเร็ว
ไปเลี้ยงซ้อยกันแล้วไปเลี้ยงซ้อยกันแล้วไปเลี้ยงซ้อยกันนะแม่
นี่แหละครับ เด็กๆลูกดูไอ้ดำครับดูไอ้ดำ น้องดำกินนมนะครับดูดูดูอ่านตา อ่ะเลี้ยงช่วยกันตรงนี้นะข้าวเจ้าไม่มีประโยชน์เลย
บ่มีประโยชน์หรอกนะบ่มีประโยชน์บ่มีประโยชน์บ่มีประโยชน์
อืม อืม โอเคครับผมบ๊ายบาย